ขอทักทายครอบครัวจิตวิญญาณที่รักคลิปบทความนี้ มีชื่อว่าจิตวิญญาณล้วนมี ครรลองแห่งตน ผู้ตื่นรู้เพียงเฝ้ามองด้วยจิตอันสงบนิ่ง เพื่อนเพื่อนจิตวิญญาณที่รักฉันเข้าใจความรู้สึกของเธอที่รู้สึกผูกพันครอบครัว หรือคนรักลูกหรือใครๆ ฉันจะบอกเธอว่าเส้นทางนี้ เราต้องเคารพในเจตจำนงเสรีภาพของจิตวิญญาณดวงอื่นๆ ไม่มีใครบังคับ หรือเร่งเร้าปลุกให้ใครตื่นได้พวกเขาต้องต้องตื่นจากโลกความฝันด้วยตัวเอง เธอต้องเข้าใจในแผนงานทางจิตวิญญาณว่า soul plan ของจิตวิญญาณ แต่ละดวงเขียนมาไม่เหมือนกัน อย่าแทรกแซงมันไม่ใช่กิจของเธอหากเขาไม่ร้องขอเธอทำได้แค่เป็นแบบอย่างปฏิบัติอย่างเงียบๆ เพราะการแทรกแซงแผนงานทางจิตวิญญาณผู้อื่นมันทำให้เส้นไทม์ไลน์ของเขาเปลี่ยน ซึ่งจะทำให้กระบวนการตื่นรู้ของเขาล่าช้า และผลกระทบกับราคาที่ต้องจ่ายของตัวเธอเองที่ฉันพูดเช่นนี้ เพราะฉันมีประสบการณ์มาแล้ว เธอต้องเข้าใจว่าจิตวิญญาณแต่ละดวงมีวิวัฒนาการแตกต่างกันปล่อยให้เขาเรียนรู้ และเติบโตด้วยเขาตัวเขาเองการเปลี่ยนแปลงเส้นทาง Timeline Disruption แผนชีวิตของแต่ละวิญญาณถูกกำหนดไว้อย่างแม่นยำ เพื่อให้ได้เรียนรู้บางครั้งความทุกข์ความล้มเหลว หรือความหลงผิดก็เป็นบทเรียนสำคัญ เมื่อมีการแทรกแซงเช่นช่วยเหลือเกินพอดีตัดสินใจแทน หรือพยายามปลุกก่อนเวลาจะเป็นการเบี่ยงเบนเส้นทางนั้นทำให้ผู้ถูกช่วยสูญเสียโอกาสในการเรียนรู้ ด้วยตนเองแม้เจตนาอาจมาจากความรัก และความปรารถนาดีแต่การฝืนกฎของเจตจำนงเสรีถือ เป็นการสร้างพันธกรรม ข้าม รูปแบบหนึ่ง เพราะเราทำในสิ่งที่ไม่ใช่กิจของเรา หรือเกินขอบเขตของเรา ในระยะยาวผู้แทรกแซงอาจต้องชดใช้ผ่านความเจ็บปวด สับสน หรือสูญเสียบางสิ่งที่สำคัญในชีวิตพลังงานที่ฝืนธรรมชาติ หรือฝืนจังหวะของจักรวาลจะสะท้อนกลับมาบางครั้งมาในรูปแบบของความเหนื่อยล้า พลังชีวิตตกต่ำ หรือแม้กระทั่งการสูญเสียการเชื่อมโยงกับตัวตนสูงสุด Higher Self ชั่วคราวได้ เพราะเราเข้าไปย่นเวลา ให้ผู้อื่น โดยไม่จำเป็นทำให้เรากลายเป็นผู้แบกพลังงานของเขาเธอรับมันไหว หรือผลคือเหตุการณ์ หรือความรู้สึกคล้ายกันจะเกิดขึ้นซ้ำๆกับเราเอง เพื่อให้เราตระหนักว่าบทเรียนนั้นไม่ใช่ของเรา แต่เราเลือกแบกมันไว้เองเงือการเข้าใจและยอมรับว่า เราไม่ใช่ผู้ช่วยทุกคนให้ตื่นได้ เป็นขั้นของการเติบโตอย่างแท้จริงบนเส้นทางจิตวิญญาณ เราเป็นเพียงแสงสว่างเล็กๆ ที่ส่องให้เห็นทาง แต่ไม่ใช่คนที่ลากเขาไปสู่แสง ที่รักเธอเข้าใจแล้วว่า จิตวิญญาณแต่ละดวงเกิดขึ้นจากต้นกำเนิดเดียวกัน แต่เธอรู้ไหมว่าการเดินทางของแต่ละดวงจิตล้วนผ่านประสบการณ์ที่แตกต่างกัน เหตุผลเพื่อพัฒนาจิตสำนึก consciousness และคืนกลับสู่สภาพพลังงานต้นกำเนิดด้วยเหตุนี้ ระดับการตื่นรู้ของจิตวิญญาณ จึงมีความหลากหลายไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ วิถีทาง และแผนงานทางจิตวิญญาณ soul plan ของแต่ละดวงจิตเธอไม่สามารถบีบบังคับทัศนคติผู้อื่นมาขึ้นตรงกับทัศนะเธอได้ เธอควรเคารพเจตจำนงเสรีทางจิตวิญญาณผู้อื่นไม่ว่าเขาผู้นั้นเป็นใครคนรักคนในครอบครัวหรือใครก็ตาม เพราะวิวัฒนาการระดับการตื่นรู้ของจิตวิญญาณ แต่ละดวงจิตแตกต่างกันปล่อย ให้เป็นไปตามกระบวนการตามธรรมชาติของ soul plan และบทเรียนจากจักรวาลทุกดวงจิตจะเรียนรู้บทเรียนของตนเองตามจังหวะของตนเอง เพื่อนๆที่รักเราต่างมาอยู่บนโลกมิติทางกายภาพนี้ เพื่อเรียนรู้หาประสบการณ์ และยกระดับจิตสำนึกทางจิตวิญญาณตนเองเราไม่สามารถโอบอุ้มจิตวิญญาณทั้งหมดบนโลกนี้ หรือทั้งจักรวาลได้หรอกนะแม้ แต่คนข้างๆที่รักเราโอบอุ้มได้แค่ตัวเองแม้เราจะอยากช่วยเหลือคนอื่นแค่ไหน แต่เราก็ไม่สามารถยกระดับจิตวิญญาณของทุกคนหรือแบกจิตวิญญาณทั้งหมดบนโลกนี้ได้ สิ่งที่เราทำได้จริงๆ คือรับผิดชอบเส้นทางการเติบโตของตัวเอง และเป็นแสงสว่างของตัวเองเคารพเส้นทางจิตวิญญาณผู้อื่นครั้งหนึ่งช่วงตื่นรู้ใหม่ๆ ฉันเคยคิดห่วงคนในครอบครัว แต่ตัวตนที่สูงกว่า Higher Self บอกฉันว่าเป็นห่วงตัวเองเถอะพวกเขาเก่งกว่าเธออีกทำให้ฉันตระหนักได้ว่าฉันไม่จำเป็นต้องกังวล แทนใคร เพราะทุกจิตวิญญาณมีพลังในตัวเองคนที่เรารักก็มี soul plan ของเขา และมีพลังเบื้องหลัง ที่ช่วยนำทางเช่นเดียวกับเราสิ่งที่เราต้องทำคือกลับมาดูแลการตื่นรู้ของตัวเอง เพราะถ้าเราสว่างพอเราก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเขาโดยธรรมชาติ เธอที่รักทุกดวงจิตมีความแข็งแกร่งในตัวเอง และทุกดวงจิตรู้ดีว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ ในระดับที่ลึกเกินกว่าที่จิตสำนึกปกติของเรา จะเข้าใจแทนที่เธอจะกังวลกับเส้นทางของคนอื่น เราควรหันกลับมาดูแลเส้นทางของตัวเอง การโอบกอดแสงสว่างของตัวเองให้มั่นคงคือวิธีช่วยเหลือที่ดีที่สุด เมื่อเราสว่างพอคนที่เรารักจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลง โดยไม่ต้องใช้คำพูดใด ๆ เลย ความรักแท้จริงไม่ใช่การควบคุมหรือกังวล แต่คือการไว้วางใจในพลัง และเสรีภาพของวิญญาณผู้อื่นจงเบาใจปล่อยวาง และเลือกเดินเส้นทางของตนเอง ด้วยความรักเพราะที่สุดแล้วทุกดวงจิตต่างกำลังกลับคืนสู่บ้านเดียวกัน ภายใต้แผนงานอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาลทุกดวงจิตแข็งแกร่งกว่าที่ตาเห็นหน้าที่ของเธอ คือดูแลการตื่นรู้ เพิ่มการตระหนักรู้ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้ว พวกเขาจะส่องแสงตามจังหวะของตัวเอง